Illusive I L L U S I V E illusive illusive
หมายถึงอะไรก็ตามที่มันแบบว่า มีลักษณะเป็นภาพลวง ไม่จริง หลอกลวง หรือว่าเป็นมายา คือมันผูกกับความหมายของ illusion โดยตรงเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนั้นคือ illusive ค่ะ การสะกดที่ถูกต้องคือ I L L U S I V E มี L สองตัวนะคะ
ส่วนการออกเสียง illusive ก็เน้นพยางค์ที่ 2 เหมือนกันครับ lusive ทั้งสำเนียงอเมริกันและก็บริติชเลย
โอเคค่ะ แล้วความหมายจริง ๆ ของ illusive ล่ะคะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ illusive เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะครับ adjective หมายถึงอะไรก็ตามที่มันแบบว่า มีลักษณะเป็นภาพลวง ไม่จริง หลอกลวง หรือว่าเป็นมายา คือมันผูกกับความหมายของ illusion โดยตรงเลยครับ
อืม
สิ่งที่ดูเหมือนจะมีอยู่แต่จริง ๆ แล้วไม่มี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับที่เราพูดถึง an illusive unicorn unicorn ในจินตนาการอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือใช้กับอะไรที่เป็นนามธรรมก็ได้ครับ เช่น illusive hopes
ความหวังลมๆแล้ง
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าจุดที่คนมักจะพลาดกันบ่อยมาก ๆ เลย ก็คือ ดันเอา illusive ไปใช้ในความหมายว่า ยากที่จะบรรลุ หรือยากที่จะไขว่คว้ามาได้ เช่น ไปเขียนว่า an illusive goal หรือ illusive first national title แบบนี้คือใช้ผิดนะครับ
ๆ อ้าว ผิดเหรอคะ ผิดยังไงคะ
เพราะว่าถ้าเราใช้ illusive กับคำว่า goal หรือ title เนี่ย ความหมายมันจะกลายเป็นว่า เป้าหมายนั้นหรือตำแหน่งแชมป์นั้นน่ะ มันไม่มีอยู่จริง
อ๋อ
เป็นแค่ภาพลวงตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่ว่ามันมีอยู่จริงนะ แต่ได้มายาก อันนี้ไม่ใช่ครับ
โห จริงด้วยค่ะ ความหมายเพี้ยนไปคนละเรื่องเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราอยากจะบอกว่า เป้าหมายมันยากจริง ๆ กว่าจะได้มา แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริงอะแบบนี้ต้องใช้คำไหนคะ
เนี่ยแหละครับ คือที่มาของคำคู่แฝดที่ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ ก็คือ illusive ที่สะกดด้วย e นะครับ E L U S I V E
Illusive.
ครับผมคำนี้ต่างหากที่แปลว่า ยากที่จะหาเจอ ยากที่จะจับตัวได้ หรือยากที่จะบรรลุผลสำเร็จ อะไรที่มันหลุดลอยไปง่าย ๆ นะครับ มันมาจากคำกริยา elude ที่แปลว่าหลบหนีหรือหลุดรอดไป
ชัดเจนเลยค่ะ